ให้พร้อม ดำรงสติให้มั่น จับตาให้ดี ยินดีต้อนรับหน่วยขบวนพาเหรดจากโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัยพัทลุง
ร้อยเรื่อง เมืองไทย จดจานเฮยขานไทย ด้วยใจเฮยเทิดทูน ประวัติศาสตร์เฮยชาติเชื้อ โอบเอื้อเฮยเกื้อกูล อรว เฮยเทิดทูนเอ่ย ยืนยงเอ่ย ธงไทยเอ่ย
เออ
รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการสืบสานงานพระราชดำริ
เดี๋ยวนะเขียนปิดแล้วหรือ ไม่ขาดเอาเอาเอา
ต้อนรับขบวนนักศึกษาวิชาทหาร ขบวนพาเหรดโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุง ควบคุมการฝึกซ้อมโดยนางสาวพิรัญญาอินทิติ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุง อำนวยการฝึกซ้อมโดยนายวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง นายจรัญจันแก้ว รองนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง และนายสมชายดีปาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ที่ทุกท่านได้เห็นณขณะนี้นะคะคือริ้วขบวนธงชาติไทย เป็นวิวัฒนาการของธงชาติไทยตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบัน สีแดงหมายถึงเลือดอันยอมพลีเพื่อธำรงรักษาชาติ สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์แห่งศาสนา และสี น้ำเงินหมายถึงธงพระมหากษัตริย์ ธงไตรรงค์เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยค่ะแสดงถึงเอกลักษณ์และศักดิ์ศรีในความเป็นไทยมีความหมายถึงความเป็นเอกราชสื่อสารถึงสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และแน่นอนนะคะว่าเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนทั้งชาติเพื่อจะได้ดำรงไว้ซึ่งความเป็นจุดแข็งของประเทศไทยให้มั่นคงสืบไป และสำหรับ พี โอ พี Marching Band นะคะนำขบวนเดินเข้าสนามด้วยเพลงมาร์ชพระราชวังนกเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่เจ็ดในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ารูปแบบการโชว์ในครั้งนี้นำเสนอในรูปแบบ Marching Street จับตาดูคทากรของเราไว้ให้ดีค่ะเรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงต้องยกให้คทากรอรวคทากรนักเรียนที่โด่งดังไปทุกแพลตฟอร์มทุกแอปพลิเคชันค่ะออกโทรทัศน์ทุกช่องนะคะจากคทากรชุดนักเรียนสู่ชุดประจำโรงเรียนในวันนี้โดยลีลาแข็งแกร่งดุดันดุมันสะท้อนเอกลักษณ์อรวพัทลุง นำมาโดยคทากรชายจำนวน ยี่สิบสาม ไม้ค่ะคทากรชายไม้ที่หนึ่งนิธิโรจน์ศรีสุวรรณไม้ที่สองชยากรพร้อมตัวไม้ที่สามเมธียิ้มปลื้มไม้ที่สี่รวินนท์ปราบปีรวินนท์ปราบปีเป็นดาราช่องสามนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นม หกทับสี่ห้องเรียน เอส อี พี ค่ะ ไม้ที่ห้าอธิพงษ์ทั้งเซนไม้ที่หกคุณัทวังศรีวิโรจน์ไม้ที่เจ็ดปิยวัฒน์ยอดราชไม้ที่แปดสุริยการภูระแก้วไม้ที่เก้ากฤษณกรชุมชัยโยไม้ที่สิบสาริศเกตหุ่น ไม้ที่สิบเอ็ดรัชชานนท์ทองช่วยไม้ที่สิบสองณัฐพลคงย้อยสิบสามปรเมศดำควายสิบสี่สุทวีเกตบัวเพชรสิบห้าณัฐวัฒน์ทองสมสิบหกกนกพลชนะชาติสิบเจ็ดกัมปนาทดำนุ่มสิบแปดศิวัฒน์ช่างชู และตอนนี้กำลังควงไม้นะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคทากรอรวด้วยค่ะ โอ้โหพร้อมเพรียงมากๆนะคะเรียกว่าฝึกซ้อมกันมาเป็นแรมปีเลยก็ว่าได้เรื่องความแข็งแกร่งและพร้อมเพรียงต้องยกให้เขานะคะสลับกับขบวน Color Guard ด้านข้าง เลนสีแดงขาวตัดกันเป็นอย่างดีกับลู่สีฟ้าโยนไม้ไปแล้วปรบมืออีกสักครั้งค่ะ สุดยอดมากๆสุดยอดสุดยอดโบกมือเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะหมายสิบเก้าพัช พงศ์สินราไม้ที่สิบธีรพัฒน์ผลฤทธิ์สงไม้ที่สิบเอ็ดจักรินดังมียี่สิบสองกัปกมลรัตนะและยี่สิบสามกรกมลชัยวงศ์ นี่คือคทากรชายทั้งยี่สิบสามไม้ค่ะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะเรายังมีคทากรหญิงอีกสิบเอ็ดไม้ด้วยกัน ดูความแข็งแกร่งของคทากรชายก่อนค่ะวิทยาลัยพัทลุง ออกโทรทัศน์ทุกช่องนะคะสามห้าเจ็ดเก้า แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มค่ะ Facebook TikTok Twitter รวมถึง Instagram ด้วยนะคะ เอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครคือความแข็งแกร่งแข็งแรงและความพร้อมเพรียงดุจนักรบค่ะสแตนอรบแปลอักษรคำว่าปังมาก มาแล้วค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคทากรหญิงสิบเอ็ดไม้ นำมาโดยไม้ที่หนึ่งอมรดาช่วยธรรมรัตน์ไม้ที่สองอนัญญาศรีจันงามไม้ที่สามวริศรารักแก้วไม้ที่สี่ชยาหันคำถึงนุ้ยไม้ที่ห้ายานิสาพงจันทร์ไม้ที่หกสายธิดาวงศ์ภักดีไม้ที่เจ็ดมนัสนันดวงพันธ์ไม้ที่แปดอนัชชาวานุยไม้ที่เก้านนทพันธ์ศรีลายไม้ที่สิบธีรนศรมุงยกและไม้ที่สิบเอ็ดโกมลนัดดาณพัทลุง คทากรฝ่ายหญิงไม้ที่หนึ่งนะคะคือน้องอีฟ To be number one ค่ะวันนี้เรารวบรวมเหล่าดาราเซเลบนะคะ ของโรงเรียนและก็ของประเทศไทยด้วยมาเป็นคทากรค่ะรวมทั้งหมดสามสิบสี่ไม้ค่ะในปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะสำหรับอรบเลือดแดงขาวมงลงนะคะมงลงตอนนี้สแตนแปลเป็นคำว่ามงลงค่ะ อ่าฮะจับตาดูดีๆพวกเขากำลังจะทำอะไรเดินสวนวงโยธวาทิต พี วา พี Marching Band เข้าไปแล้ว ชีเสิร์ฟนะคะตอนนี้สแตนแปลเป็นคำว่าชีเสิร์ฟค่ะ พร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับทุกท่านได้รับชมแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการทำงานประสานสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีนะคะระหว่างวงโยธวาทิตคทากรเชียร์ลีดเดอร์แล้วก็หน่วยเชียร์จากอรวพัทลุงค่ะ ปรบมือดังๆค่ะปรบมือดังๆ เอาล่ะเอาล่ะอลังการทุกปีสิบสิบสิบค่ะสแตน ว่าเสียงการนับของคทากรอ้าวปรบมือดังๆค่ะ เสียงการนับของคทากรเหมือนกับทหารยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่ได้เน้นแค่ความสวยงามแต่เน้นความแข็งแกร่งแข็งแรงและความพร้อมเพรียง นี่คือเอกลักษณ์ของเราค่ะ ลูกใครหลานใครเชียร์กันให้ดี จับตามองวินาทีนี้นะคะ อย่าคลาดสายตา
เราบอกว่าทำถึง
ทำถึงนะคะทำถึง มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว สังเกตเสียงนับนะคะ ดังลั่นดังสนั่นกลบเสียง บี โอ ที Marching Band ด้วย ยอดสุดนะคะ ต้องบอกว่ายอดสุดติดแกลมมาตอนนี้ติดแกลมสแตนเชียร์แปลคำว่าติดแกลมเรียบหรูดูดี สมศักดิ์ศรีอรวพัทลุง สังเกตเสียงนับของคทากรนะคะพร้อมเพรียงแข็งแกร่งแข็งแรงมั่นคงดุดัน
สับวัยรุ่นนะติดเกล็มเรียบรู้อยู่แป้ง เห็นรองเกียบว่า นำเสนอคำว่าตัวแม่
ตัวแม่ค่ะตัวแม่ ตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวให้นมบุตรอ่า รวบรวมของดีของเด็ดพัทลุงมาไว้ที่นี่หมดแล้วตอนนี้ นี่สะบัดไปนิดหนึ่งสะบัดแบบสวยๆเอาล่ะ ทัพคทากรชายผู้แข็งแกร่งและแข็งแรงทั้ง ยี่สิบสามไม้ หน้าตาดีหุ่นดีอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีวินัยในการฝึกซ้อมด้วยนะคะสังเกตการย่อย่อสุดเข่าชนพื้น นี่ จังหวะกลับตัวแบบแข็งแรงดุดัน รวมไม้แล้วนะคะรวมไม้แล้วตอนนี้ แปลคำว่าสับสับ ค่ะ
ไหนคำว่าส้นสับ คืออะไรอ่ะ นับ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานพัทลุงด้วยค่ะ
สับสับ
สุดยอดสุดยอด สับสับไปเล
อ๋อสับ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 ไปเนียนเลย
ย นี่ นี่ ทิ้งตัวแบบใหม่แบบสับแบบปังแบบรับตัวแล้วม้วนหลังหนึ่งตลบเป็นไงเป็นไง
อย่าเลียนแบบนะครับต้องได้รับการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีนะครับบรรดาน้องๆครับ ต้องผ่านการฝึกซ้อมมาอย่าง
ไม่มี stand-in ไม่มีตัวแสดงแทนนะคะ ตัวจริงล้วนๆ ท่านผู้ชมดูความพร้อมเพรียงของคฑากรนะคะ นี่คือทหารในชุดขาวดีๆนี่เอง ยอดสุดไปสุด กลับตัวสุด ถ้าเรื่องความแข็งแกร่งแข็งแรงต้องยกให้นะคะสำหรับอรวพัทลุงค่ะ
พร้อมเพรียงแข็งแรงแม่นยำ สวยงามผสมผสานกันอย่างลงตัวทีเดียว
Number one นะคะ To be number one นี่ชี้มาแล้ว สวยๆ fierce fierce นำโดยน้องอีฟ To be number one อ่า ความแอนนี้ ความบิดนี้ รอยยิ้มหวานๆนี้เสิร์ฟถึงที่ โยนไม้อย่างพร้อมเพรียงและรับอย่างพร้อมเพรียงค่ะ อ้าว อันน่า กัดปากเล็กน้อย เซ็กซี่ ชีเสิร์ฟนะคะ ชีเสิร์ฟ นี่คฑากรเรานอกจากจะเป็นคฑากรแล้วยังเป็นนักเต้นด้วยนะคะ อยู่ใน cover dance แล้วก็ To be number one ด้วย bye bye ค่ะ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก สุภาพบุรุษแล้วจ้ะ ได้เวลาของสุภาพบุรุษแล้วจ้ะ ยังไงดีคะคุณพี่ สุภาพบุรุษชุดนี้เขาไม่ได้เป็นแค่คฑากร แต่เขาเป็นบีบอย ดูจังหวะ จังหวะบีบอยของเขา นี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆต้องอรว อ่านี่ โอ้โห โอ้โหเอวเอวหวานเอวหวานเอวหวานไหวไหมคะคุณพี่ไหวไหมโอ้โห จับตาดูจังหวะนี้ดีๆค่ะจับตาดูจังหวะนี้ดีๆไปแล้ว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 แล้วยังไงวู้เวฟคนวู้วู้วู้ เวฟคนเวฟคน อ่า ปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยอ่ะ ต้องบอกว่าการโชว์เวฟคนไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ บทเพลง Final Countdown ค่ะ เสียงนับดังลั่นไปทั้งสนาม ฟังเสียงความหนักแน่นแข็งแกร่งของพวกเขาค่ะ บิดตัวสุดยกแขนสุดย่อเข่าสุดต้องอรวพัทลุง นี่ เวฟค่ะเวฟเวฟ ขอเสียงปรบมือให้คัลลกาด้วยค่ะและคัลลกานะคะคือแดนเซอร์จากวงดนตรีลูกทุ่งพญาภิรมย์สมบัติในรายการชิงช้าสวรรค์ ทุกท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาเป็นอย่างดีนะคะออกอากาศทางช่อง ยี่สิบสาม Workpoint ว้าวนะว้าวตอนนี้สแตนเชียร์แปลเขาปุ๊บ มีห้องเรียนพิเศษเยอะแยะมากมายเอาละค่ะจับตาดูไม้หนึ่งของเราให้ดีคุณพี่เริ่มแล้ว สองสามสี่ตามมาโยนสูงขนาดนี้รับได้ เอาละค่ะยังไงคะยังไงดีคะไหนเขาว่าแข็งแกร่งแข็งแรง ถนัดเรื่องการต่อสู้ยังไงยังไงยังไงตีลังกาม้วนหลังโอ้โห เอาละ เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วเรียบเรียบไม่ใหญ่ๆแข็งกระวอพัทลุ ลุง นี่ นี่ นี่ควงใต้เข่า แล้วสลับขึ้นไปควงบนหัว อ้อมหลังอ้อมคอฟาดไปหนึ่งอ้อมหลังอีกทีหนึ่ง ควงใต้เข่าค่ะ เอาซ้ายเอาขวา อ่า สำหรับโรงเรียนอุบลรัฐพัทลุงนะคะประกอบไปด้วยห้องเรียนพิเศษโยนไม้ รับไม้ ห้องเรียนพิเศษเตรียมแพทย์นะคะห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ เอส เอ็ม อี และห้องเรียนพิเศษกีฬา เอส อี ที ค่ะ ผลิตนักเรียนที่สร้างชื่อเสียงมากมายนะคะถ้าเป็นห้องเรียนเตรียมแพทย์